ที่ส่งมาก็จะมี10 บาทปี2541อันนี้42 10 บาทปี2541เนี่ยค่ะ41มาทั้งสิ้น7เหรียญนะคะ7เหรียญป้านาให้ไปราคาที่ป้านารับซื้อนะคะ50 บาท10เหรียญก็คือ350ก็ตัดตัวนี้ตัวเดียวแหละก็ไม่เยอะนะคะอันอื่นก็ให้ราคาตามที่เคย ที่รับซื้อล่าสุด ถึงตอนนี้ไม่ซื้อแล้วแต่ก็ให้ราคารับซื้อล่าสุดเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้น2541ค่ะ เนี่ยค่ะรับตังทอนมาไม่ต้องดูอะไรนะคะไม่ได้เล่นเหรียญหายากไม่ได้เล่นเหรียญที่ ตำหนิ นะคะเล่นเหรียญปกติเลยพศค่ะ10 บาทปี2531เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่2รองจาก31นะคะ41 10 บาทปี2531แล้วก็10 บาทปี2533 33เขาอยู่ในใจเนาะ ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ถ้าคนขายเขาไม่ขาย33นะคะหายากมากก็พอหาได้ก็คือ10 บาทปี2531 10 บาทปี2531รับซื้อ500ถึง 1,000 บาทนะคะแล้วก็10 บาทปี2541เนี่ยค่ะรับซื้อ30ถึง50 บาทปีอื่นๆไม่รับเลยนะคะไม่รับซื้อทุกพศ ค่ะพศที่รับซื้อ41และ31เท่านั้นนะคะพศอื่นไม่ต้องส่งมา ไม่รับนะคะอย่างท่านนี้ท่านคงจะดูคลิปป้านาถมานานแล้ว แล้วก็คงไม่ได้ดูอีกอะไรประมาณนี้นะคะเลยเขาก็ส่งมา ค่ะทั้งที่ป้านาถก็ไม่ได้รับนานแล้วนะ ป้านาถหยุดรับซื้อนานแล้ว10 บาทปี2531จำนวนผลิต 62,000 เหรียญ 60,200 เหรียญ31นะคะ31 60,200 เหรียญเท่านั้นส่วน10 บาทปี2541จำนวนผลิต 980,000 เหรียญเท่านั้น ถ้าใครมีโอกาสเก็บนะคะเก็บไว้เลยค่ะ10 บาทปี2541เก็บได้ มีอนาคตไม่ว่านะมีอนาคตณปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักแต่ต่อไปนะอนาคตไม่แน่ถ้าท่านไม่ได้ซื้อที่เป็นส่วนต่างเยอะๆไม่ได้บวกเยอะนะคะเก็บได้แต่ถ้า เหรียญที่ท่านจะสะสมป้านาถไม่แนะนำให้ซื้อที่มีราคาส่วนต่างเยอะๆบวกมาเยอะๆป้านาถไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้ซื้อที่มีราคาบวกเยอะเพราะเสี่ยงต่อการขาดทุนค่ะถ้าเป็นอะไรที่ต้องบวกต้องซื้อเกินจากหน้าเหรียญเยอะๆอย่างเหรียญอะไรนะเหรียญเงินขัดเงาเหรียญอะไรพวกนั้นนะโอ้โหนะคะราคาต้นทุนสูงมากแต่ราคา โลหะจริงๆอ่ะไม่แพงเลยนะคะ ถ้าสะสมเหรียญค่ะ แนะนำให้สะสมเหรียญที่ราคาต้นทุนไม่สูงนะคะ